เราจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ วันนี้พาเราจับตาประเด็นร้อนจากที่ประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลีย ซึ่งมาในวาระพิเศษครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์นะครับเกาะติดเศรษฐกิจของเราในวันนี้ครับ
เกาะติดเศรษฐกิจกับดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์
สนับสนุนโดย ขาวละออเภสัชสมุนไพรคุณภาพสำหรับทุกกลุ่มอาการ ขาวละออเภสัชสมุนไพรที่คุณวางใจได้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินครับอาเซียนออสเตรเลียนี่หมายถึงนิวซีแลนด์ด้วยเลยใช่ไหมครับหมายถึงทวีปออสเตรเลียหรือว่าเฉพาะออสเตรเลียครับอาจารย์ครับ
เฉพาะออสเตรเลียเฉพาะออสเตรเลีย
เฉพาะออสเตรเลียครับผมครับ
ใช่ครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มคุยกันก็ขอแจ้งข่าวนิดหนึ่งนะครับ ว่าเนื่องด้วยมีบุคคล ผู้ไม่หวังดีนะครับได้ทำลายปลอมขึ้นโดยแอบอ้างชื่อของผมดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ในการหลอกลวงให้คนมาลงทุนผ่านไลน์ Facebook หรือช่องทางอื่นๆหากจะมีผมก็ไม่รู้นะครับแต่ที่เห็นชัดคือที่ไลน์ผมขอยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าวและผมได้ทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วหากใครที่อยู่ในข่ายถูกหลอกลวงขอให้เร่งแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อยับยั้งความเสียหายด้วยครับ คุณวารินครับนะฮะ
อืม โอ้โห
โอ้เดี๋ยวนี้เยอะจริงๆว่ะ
มาทุกรูปแบบเลยฮะโอ้โหตายแล้ว
โอ้โห
โอ้โห เออ
โลกเข้าสู่ไซเบอร์นี่ปัญหาเยอะจริงๆว่ะ โอเคเรามาคุยเรื่องของเราดีกัน
แล้วเขาไปชวนลงทุนยังไงฮะเขาไปใช้ชื่ออาจารย์ชวนลงทุนอะไรฮะเนี่ย
ไปลงทุนนะแล้วก็มันมีอยู่ผมยังมีอยู่คนหนึ่งผมก็นึกว่าเป็นนักข่าวมาสัมภาษณ์แล้วถามว่าจะลงทุนอะไรในคริปโตผมก็พูดไปเรื่อยๆนะครับลงทุนแล้วก็เอาเสียงผมไปออกใน
เออ เออ
AI ไง
โอ
แล้วเอารูปผมแล้วก็มีรูปที่ผมบรรยายอยู่ทั้งหลายแห่ง
้ โอ้
โรงเรียนเขาเอารูปผมผมยังหารูปผมไม่หารูปพวกนี้ผมยังไม่มีเลยเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาไปมันเอารูปมาจากไหนก็ไม่รู้มันเก่งจริง
โอ้โห โอ้โห
และเห็นคนที่เข้านั่นก็บอกว่าเลียนเสียงด้วย
อืม
AI ต่างๆเหล่านี้
มาทำได้หมดทุกอย่างแล้ว
แล้วเก็บเขาเรียกว่าได้กำไรหัก 30% นะคุณ
มัน
<laughs>
อืมโอ้โหนี่คือ cybercrime ที่มาพร้อมกับ
โอ้
AI และพวก GPT นะครับ
อย่าโอเค
อืมอ่ะ
ก็แจ้งข่าวสำหรับพวกเราเห็นมีเยอะแยะในเรื่องตอนนี้เรื่องของนั่นโอเคก็อย่างที่ได้เรียนนะครับว่า
ครับครับ
จริงๆอ่ะมันมีความสำคัญสำหรับออสเตรเลียและของเรามากและออสเตรเลียโดยเฉพาะเอาง่ายๆแล้วกันอาเซียนเราตั้งว่าปี 1967 ออสเตรเลียเป็นประเทศแรกที่เข้ามาเป็นคู่เจรจานะฮะ Dialogue Partner ปี 1974 คุณรู้ไหมตอนนั้น
อืม อืม
GDP ของอาเซียนเนี่ย รวมกันนะฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้10 ประเทศนะ
อืม
นึกออกไหมครับ
อืม
ตอนนั้น5ประเทศเท่านั้นเอง
อืมอืม
นะครับGDP ตอนนั้นอยู่ที่ แต่ถ้ารวม10ประเทศด้วยกันเนี่ยตัวเลขนะฮะคือตอนนี้ถ้ารวมสมมติมันจะอยู่ที่ 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ตอนนี้เท่าไหร่รู้ครับ4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้
เพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจว่าทำไมออสเตรเลียถึงให้ความสำคัญกับพวกเรา
อืม
เพราะออสเตรเลียก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องหาทางที่จะเรียกว่า
อืม
sense of belonging เพราะว่าอะไรครับทางด้านอังกฤษก็ไปนะครับก่อนหน้านี้ก็อะไรครับไปเป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นก็เริ่มเอเปกจำได้ไหมครับนะครับเริ่มเอเปกแล้วก็ให้ความสำคัญอาเซียนมากเพราะตอนนี้ถือว่าเป็นการประชุมนัดพิเศษสำหรับอาเซียนกับทางด้านออสเตรเลียครั้งที่2 ครั้งแรกเมื่อ10
อืม ครับ
ปีแล้ว10 ปีแล้วครบรอบ40 ปี
อืม
แต่คราวนี้ครบรอบ50 ปีครับ
อืมอืม
ความสัมพันธ์
ครับ
ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ามันจะคุยอะไรกันได้
อืม
มันหนีไม่พ้นครับ การคุยกันทั้งหมดเนี่ยนะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องความมั่นคงล่ะ
อืม
หนีไม่พ้น ความมั่นคงนะครับก็จะเกี่ยวข้องกันละทะเลจีนใต้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไต้หวัน นะครับแต่ทะเลจีนใต้เนี่ยสำคัญมาก นะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับอาเซียนของเราเนี่ยจริงๆเขาบอก4ประเทศจริงๆมัน5ประเทศ เพราะว่าถ้าเอาทำไมถึงมี5ประเทศเพราะว่าไอ้เกาะ นาตูน่าของอินโดนีเซียจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งของ ทะเลจีนใต้นอกจากอีก4ประเทศนี้ชัดๆเลยบรูไนนะครับฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลโอเคนะครับกับเรื่องที่2คุณวารินคงเดาได้ไปที่ไหนจะคุยกันเรื่องอะไรครับ เรื่องโลกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศ จะมาครับ
อืม
เรื่องของกรีน
อืม
อันนี้หนีไม่พ้นเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการคุยกันเรื่องนี้แต่ว่าที่สำคัญทางด้านออสเตรเลียนะครับ ก็มีการให้เขาเรียกว่าอะไรครับ ความสัมพันธ์เราออกมาในรูปถ้าจำไม่ผิดนะฮะปี 1914 14 ก็คือ มีการประชุมครั้งแรกออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับผมคิดเป็นตัวคศนะฮะ20ให้เราเป็นนะ strategic partner คืออะไรพันธมิตรยุทธศาสตร์ อีก7ปีต่อมาก็2021เพิ่มอีกคำหนึ่ง comprehensive
อืม
ก็คืออะไรครับเป็น เรียกว่าเป็น strategic partner ในลักษณะที่ครอบคลุมซึ่งความหมายที่ครอบคลุมอันนี้คงจะรวมเรื่องของความมั่นคงรวมอะไรต่างๆเยอะแยะมากเลยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเรื่องของเนื้อหาฮะที่มีการประชุมระหว่างวันที่4ถึง6ก็เกี่ยวข้องกับตรงนี้แต่ที่น่าสนใจ ออสเตรเลียเนี่ยมีการจัดตั้งกองทุน นะครับในกองทุนเนี่ยมันมี64ล้านกับอีก40ล้านกองทุนเหล่านี้นะฮะ แบ่งออกมาเป็นพูดง่ายให้ความช่วยเหลือด้านหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทะเลจีนใต้
ครับ
โอเคนะครับ เช่นหน้ามันมีไอ้40ล้านมันมีส่วนหนึ่งที่ออกมาช่วยเหลือด้าน training นะครับคนในเรื่องของการดูแลทะเลจีนใต้กันดูเรื่องของความมั่นคงด้วยกับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของการป้องกันเรื่องของอะไรครับการก่อการร้าย นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านเกี่ยวข้องกับการส่งผ่านนะครับไปสู่ยุคของไอ้ตัวกรีนต่างๆเหล่านี้ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ออสเตรเลียก็มีที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการคุยกันซึ่งเราจะสังเกตดูทุกแห่งนะครับ จะหนีไม่พ้นเรื่องอะไรครับเรื่องกรีน นะครับสีนี่เรื่องของอะไรครับเรื่องของโลกร้อนเรื่องของ ความมั่นคงอันนี้หนีไม่พ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าตัวเนี้ยนะครับก็เป็นอีกส่วนนึงที่การเจรจาอยู่ในลักษณะนี้แต่ที่น่าสนใจ นะในการประชุมอาเซียนเนี่ย นะครับในระยะหลังเนี่ยพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องของทะเลจีนใต้ โดยจีนเองก็บอกว่าโอเคเลย มีการทำเรื่องเกี่ยวข้อตกลงนะครับเจรจาเรื่องของเขาเรียกว่าจรรยาบรรณในการเดินเรือ Code of Ethics แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยทางฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องที่อะไรครับมีประเด็นปืนเกลียวกับทางด้านของอะไรครับ ทางด้านของจีน
อืม
ในเรื่องของเกาะ Second Thomas เขาเรียกว่า shoal ก็คือไอตัวที่เกยตื้นแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอเกาะอีกอันหนึ่งเล็กๆแต่ตอนหลังก็ดีขึ้นนะทั้งสองฝ่ายก็มีการเจรจาว่าเฮ้ยเราควรจะอย่าไปเกิดการขัดแย้งเลยมาเจรจาแต่ที่น่าสนใจ
อืม
ฟิลิปปินส์เคยเสนอบอกว่าเฮ้ยไอ้เจรจากรอบเรื่อง ของอะไรครับ Code of Conduct ก็คือจรรยาบรรณเนี่ย
อืม
ทำในอาเซียนช้ามาก
อืม
เพราะอะไรครับ เขาก็บอกว่าจีนเนี่ยยังช้าอยู่เลย เพราะฉะนั้นเขาเกิดมีความคิดว่าเฮ้ยเอาประเทศที่มันเกี่ยวข้องเรื่องนี้เวียดนามนะครับมาเลมาทำ Code of Conduct กันเอง ซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าประเทศอาเซียนอื่นจะยอมหรือไม่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเกร็ดนะที่เกี่ยวข้องกับการประชุมเรื่องนี้ก็จะมีการคุยกันเรื่องทะเลจีนใต้ก็อยากให้มันเจรจากันนะครับในส่วนนี้คุณวาลีมีความเห็นอย่างไรครับในส่วนที่เป็นออสเตรเลียกับอาเซียนของเราเนี่ย
อืม อืม คือ มันจะตัด superpower อื่นออกไป ไม่ได้ไหมครับเพราะว่าออสเตรเลียเองก็อยู่ในออคุสด้วยใช่ไหมครับถ้าอาจารย์พูดเรื่องความมั่นคงที่มีออสเตรเลียมี UK มี US อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเห็นความเชื่อมโยงอะครับอาจารย์เพราะยิ่งเวลาอาจารย์พูดเรื่องความมั่นคงเนี่ยออสเตรเลียก็คือ ก็ต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจีนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่อาเซียนเองเนี่ยตอนนี้จะถูกดึงไปอยู่ในสมการนี้ยังไงอะครับอาจารย์
ดึงง่ายๆก็คือพูดง่ายเขาก็รู้อาเซียน อย่างน้อยนะ 4-5 ประเทศเนี่ย
อืม
ก็มีประเด็นที่อย่างน้อยที่สุดนะฮะปีนเกลียวกับจีนในเรื่องทะเลจีนใต้
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเองก็สนับสนุนเรื่องของเขาเรียกว่าการเดินเรือเสรีภาพในการเดินเรือ
อืม
และเขาก็ไม่สนับเพราะฉะนั้นเองตัวเขาเองก็อะไรครับก็คือดึงตัวเขาเองมาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนในเรื่องนี้ นะครับพูดง่ายก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเคาน์เตอร์จีนในลักษณะหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่
อืม
เห็นได้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการเคาน์เตอร์ที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแรงกดดันถึงจะให้เงินทุนนะครับในการสนับสนุนในส่วนนี้ด้วยแต่ที่น่าสนใจ
อืม อืม อืม
ออสเตรเลียกับเราและก็อาเซียนเนี่ย มีความผูกพันกันในลักษณะ FTA
อืม
นะครับมัน FTA น่าแปลกใจไหมเป็น FTA ระหว่างอาเซียนกับอะไรครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ เพราะอย่างที่คุณวาลินถึงตอนแรกถามอาจารย์บอกว่าเฮ้ยตกลงมีนิวซีแลนด์หรือเปล่าเข้าใจว่าคุณวาลินคงจะมาจากประเด็นนี้
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับ
เพราะ
แต่
มองเป็นกลุ่มไงฮะเพราะว่านายกนิวซีแลนด์ก็เจอกับนายกเศรษฐาไงฮะวันนี้ที่เมลเบิร์น
วันนี้
คือผู้นำนิวซีแลนด์ก็
ใช่ ใช่ครับแต่อย่าลืม
มาประชุมด้วยครับ
ครับ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ในตัวเขาเองก็มีการรวมกลุ่มกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม
เป็นมากกว่าเขตการค้าเสรีด้วยซ้ำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีข้อตกลง FTA นะครับกับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ แล้วก็อาเซียนพูดง่ายๆนะครับเราก็มีข้อตกลงในส่วนตัวเนี่ยเป็นทวิภาคีแล้วก็สิ่งที่เราเรียกว่า FTA ระหว่างอาเซียนกับออสเตรเลียเขาเรียกอาเซียน plus one
อืม
คือกับแต่ละประเทศเนี่ยเป็น plus one ก็จะมี plus one กับจีน plus one กับ ญี่ปุ่น plus one กับเกาหลี plus one กับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ plus one กับทางด้านอินเดีย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นรวมหมด6ประเทศ plus six แต่ plus six เหลือ plus five เพราะอะไรครับเพราะว่าทางด้าน อินเดียไม่ยอมเข้าอาเซบ
อาเซบ
อาเซบก็เลยแปลงมาเป็นจากอาเซียน plus five มาเป็นเขตการค้าเสรีอันนี้นะครับเป็นที่น่าสนใจแต่ว่า คนส่วนใหญ่ในข่าวสารเนี่ยกำลังโฟกัสกับอีกเรื่องหนึ่ง คือการพบกันระหว่างนายก กับอะไรครับในแง่ sideline เป็นทวิภาคี
อืม
ในการประชุมเนี่ยกับประเทศอะไรรู้ฮะ ที่น่าสนใจ เขมร
อ๋อ เรื่องเกาะกูดเหรอฮะ
กับ เขมรกับอะไร มาเลเซีย
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็มีการพบกันนะครับกับทางด้านผู้นำของเขมรนะครับคุณมาเน็ต
อืม
คุยกันเรื่องอะไร
ก็ follow up จากที่มาเยือนเมืองไทยป่ะฮะเรื่องพลังงานป่ะครับ
ก็ผมคิดว่าเรื่องแรกเรื่อง ที่คุณพูดกระโยงกันเรื่องนั้นเนี่ยเรื่องของไอ้ตัวที่ดินทับซ้อน
อืม
นะครับก็คงจะมีการคุยในเรื่องนี้ได้บ้างสองคุยกันเรื่อง PM 2.5 น่ะ
2.5ครับ
กับอีกเรื่องหนึ่ง
อาจารย์ อาจารย์ครับตกลงมันเป็นมันทับซ้อนเหรอฮะเกาะกูดไม่ได้เป็นของเราเหรอฮะอาจารย์ผมอ่านบางบทวิเคราะห์เขาก็บอกมันไม่ใช่คือใช้คำว่าพื้นที่ทับซ้อนไม่ได้นะฮะ
ครับเชิญครับ อันนี้แล้วแต่มุมมอง ของเราก็เป็นของเรา
อืม
ของเขาก็เป็นของเขาอ่ะ
อืม
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมาคุยกันบอกว่าตกลงยังไงขึ้นมาบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้คุยกันไม่จบในความเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นไปได้ในอนาคตคือ
อืม อืม อืม
ความเป็นเจ้าของอย่าไปทะเลาะกัน
อืม
เอามาร่วมมือกันหาประโยชน์ ร่วมกันในด้านของอะไรครับ เรื่องของการลงทุนเรื่องประโยชน์จากพลังงานหรือต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พยายามจะมีการริเริ่มไปที่ตรงนั้นครับ
อืม อืมอืมอืม
นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การเดินทางข้ามไปข้ามมาซึ่งอันนี้พยายามจะอำนวยความสะดวกขึ้นมาอันนี้แต่ถ้าเป็นมาเลเซียล่ะพบกับนายก อันวาอิบราฮิม คุยเรื่องอะไร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุยเรื่องอะไรเพราะว่าของเราก็พยายามส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
เรื่องของอะไรครับเรื่องของการข้ามไปข้ามมาการค้า
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ท่านนายกก็คงจะพยายามส่งเสริมใช้ประโยชน์ที่จริงอันนี้ก็เป็นอยู่ในกรอบอันหนึ่งของไอ้ IMTGT
อืม
อินโดนีเซียมาเลเซีย Thailand Growth Triangle
อืม
เพราะฉะนั้นในการประชุมครั้งนี้ นะครับก็จะมีเรื่องภาพใหญ่หน่อย อาเซียนออสเตรเลียภาพที่สำคัญแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์มากหน่อย ก็จะเป็นเรื่องของทวีภาคและอีกอันหนึ่งพบใคร คุณเดาได้เลย ผู้นำทางด้านเอกชนไง
อ๋อ
เข้าใจไหมครับ
อ่ะ อืม
พวกอะไรครับบริษัทใหญ่ๆ
อืม
นะครับซึ่งนายกไปที่ไหนก็พยายามที่จะอะไรครับ ดึง
เชิญมาลงทุน
คนเหล่านี้มาลงทุน
อืมอืม
กับลงทุนเรื่องอะไรก็อย่างที่รู้กัน ลงทุนตามอะไรครับไอ้ตัว อุตสาหกรรมเป้าหมายของไทยไง
อืม
เรื่องอะไรครับ เรื่องที่แต่ว่าต้องแล้วแต่ชำนาญของประเทศด้วย เพราะออสเตรเลียก็ชำนาญเรื่อง mining
อืม
เรื่องอะไรครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการดึงนะครับก็มาเรื่องลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของเราอุตสาหกรรมเป้าหมายของเรานะครับ จริงๆก็มี10ตอนหลังก็เพิ่มมาเป็น12นะครับแต่ที่ไม่พ้นนะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านที่
อืม
หลายๆอย่างทางด้านเทคโนโลยีทางด้านนี้ก็ดึงเอาเฉพาะไอ้ที่แต่ละประเทศที่ชำนาญ
อืม อืม
นะแต่ว่าตอนนี้ จบจาก ออสเตรเลียแล้ว นายกเดินทางต่อ
เยอรมนี
และ
มี
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสด้วยครับ
นะครับก็น่าสนใจฮะพยายามจะดึงอะไรครับไอ้ตัวอะไรครับไอ้ตัว
อืม
ดึงไอ้การ รถแข่งฮะ
อ๋อกลางปีเหรอฮะ
กลางปีเห็นบอกว่าจะดึงอะไรนะครับไอ้ที่เข้ามาแล้วก็จะไปพบกับมาครอง นะครับในเรื่องที่เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของศึกษาเรื่องของ
อืม
การสร้าง ครับว่าเครือข่ายไอ้เรื่องของ infrastructure เรื่องของไอ้ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็พยายามจะคงจะไม่ใช่แค่นั้นเองก็ดึงทั้งสองประเทศเนี่ย
อืม ครับ เยอรมนีน่าจะไปเรื่อง ITB เบอร์ลินนะฮะอาจารย์ไปคุยเรื่องการท่องเที่ยวนะครับที่เมื่อสักครู่อยู่ในกระแสข่าว
ใช่ครับ
ไปร่วมงานที่นั่น
ใช่ ใช่
ดึงนักท่องเที่ยวยุโรปมาซึ่งตอนนี้ก็โห
เลย ไปเฮ้ยกลับมา ได้ รถ
สัญญาณอาจารย์ค้างนะครับ เดี๋ยวนะฮะ
ฮัลโหล โอเค ได้ยิน
สัญญาณของอาจารย์น่าจะค้างค้างค้างฮะไอโฟนของอาจารย์น่าจะค้างอยู่นะครับ อืม
ได้ไหมครับ เหรอ
ครับอาจารย์ อืม
ได้อย่างครับ
มันตะกุกตะกักอยู่นะครับอาจารย์สัญญาณยังไม่ค่อย
เราได้ยินไหมครับได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคถ้างั้นก็เอาเร็วนิดหนึ่งเพราะใกล้เวลาของเราแล้วเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญในการหนึ่งก็คือ
ครับ
เรื่อง ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเชงเก้น
อืม
ที่นายกไปนะฮะแต่บอกกันตามตรงผมก็นะมีความรู้สึกว่ายากมาก เพราะอย่าลืมนะฮะ การปล่อยเชงเก้นเนี่ยทางยุโรปต้องคิดแล้วคุณปล่อยหนึ่งประเทศเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ครับ
อืม
เข้าได้เกือบทุกประเทศแต่ไม่ได้ทุกประเทศนะเพราะบางประเทศไม่ได้อยู่ในเชงเก้น
อืม
27 ประเทศเนี่ยไอร์แลนด์ไม่ได้อยู่ในเชงเก้น
อืม
โรมาเนียไม่ได้อยู่ในเชงเก้น
อืม
บัลแกเรียไม่ได้อยู่ในเชงเก้นนึกว่าบอกว่าครับแต่ว่าเชงเก้นเนี่ยขยายไปถึงไหนไปถึงนอร์เวย์
อืม อืม อืมสวีเดน
นึกออกไหมครับไปถึง สวีเดนอยู่ในสหภาพยุโรปนอร์เวย์ไม่ได้อยู่นะครับแล้วก็ไปถึงนั่นครับไอตัวไอซ์แลนด์เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปกับกลุ่มนะครับก็เรียกเอฟตาอันนี้เชงเก้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้การที่จะปล่อยเป็นเชงเก้นไม่ใช่ของง่ายเลย
อ่า อ่า อืม อืม
<laughs> นึกออกครับเพราะฉะนั้นนี่บอกกันตามตรงผมก็คิดว่านะว่าเอ๊ะมันจะไปได้ขนาดไหนเรื่องที่จะปล่อยเชงเก้นเพราะว่าแม้กระทั่งสหภาพยุโรปบางประเทศอยู่ในสหภาพยุโรปเขายังไม่ปล่อยเชงเก้นเลย
อืม อืม อืมอืม
นะครับแต่ก็เอาดูฮะก็ดูซิว่าจะไปได้ขนาดไหนแต่ถ้ามองจากข้อมูลที่ผมวิเคราะห์ เป็นไปได้ยากมากครับนะครับเพราะว่ายิ่งเขาอันตรายในการกลัวยิ่งพวกขวาจัดนะฮะกำลังขึ้นมาในการเลือกตั้งเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะต่อต้านในพวกนี้เยอะแยะมากเลยแต่ยังไงก็รอดูต่อไปว่าจะได้ผลขนาดไหนอันนี้เป็นภาพที่เรามาเล่าให้ฟังถึงอะไรครับถึงเรื่องของบทบาทของประเทศและบทบาทของรัฐบาลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอะไรครับด้านการต่างประเทศนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือ
อืม อืม อืมอืม อืม
การประชุมพิเศษ
อืม
ออสเตรเลีย กับอาเซียนแล้วก็มีเรื่อง
ครับ
sideline ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายของเราประกอบด้วยครับ
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับต้องขออภัยด้วยสำหรับ ความไม่ราบรื่นของสัญญาณที่สะดุดนะครับ